น้องดูดี ดูแลสิทธิผู้บริโภคสื่อดิจิตอลทีวี ตอนทีวีช้อปปิ้ง
อืม มาแล้วกำลังรออยู่พอดีเลย
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ แม่ซื้ออะไรมาอีกแล้วนะเนี่ย
ก็เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะจ้า
แต่บ้านเรามีเครื่องดูดฝุ่นแล้วนะ
แต่มันไม่เหมือนกันนะ ตอนแม่ดูเขาสาธิตในทีวีนะ เห็นแล้วบอกได้คำเดียว ไม่ซื้อไม่ได้เลย
วันหลังนะนะ ถ้าจะซื้ออะไรนะ่ะ แม่ควรจะคิดให้รอบคอบซะก่อนนะแม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาสาธิตหม้อมหัศจรรย์พันลึกนะครับ เพียงมีหม้อนี้เพียงใบเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะอบปิ้งย่าง หรือว่าต้มหรือว่าทอด ก็สามารถทำอาหารได้ทุกชนิดเลยครับ
ทำได้ทุกอย่างจริงเหรอ
จริงสิครับท่านผู้ชม เพียงใบเดียวเท่านั้นก็สามารถทำอาหารได้ทั้งไทยจีนฝรั่ง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ถ้าท่านโทรสั่งซื้อภายในสิบนาทีนี้ จากราคา ห้าพัน บาท ลดไปเลยตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรเลย โทรเลย อย่าช้า
เอ๊ะ แต่เอ๊ะ พ่อบอกให้คิดก่อนซื้อ อืม จริงๆ บ้านเราก็มีหม้อหลายใบแล้วนะ
อย่ามัวแต่คิดอยู่เลยนะครับ เวลาตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้แล้วนะครับ รีบเลยทันที
ฮะ
แต่ช้าอยู่ใหญ่ ถ้าท่านโทรตอนนี้ ท่านจะได้รับแถมหม้ออีกหนึ่งชุด
แถมหม้ออีกชุดเลยเหรอ เอาไงดีนะ เอาไงดี ไม่ไหวแล้ว ต้องโทรแล้ว
Stop หยุดคิดก่อนเชื่อดีไหม เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งโทร
เออฮะ
ถ้าไม่รีบโทรตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะครับ อดได้ของแถมด้วย
รายการขายสินค้าที่มีการลดแลกแจกแถมที่ให้เวลาในการซื้อขายอย่างจำกัด เพื่อเร่งให้ผู้บริโภครีบตัดสินใจซื้อสินค้าทำให้ผู้บริโภคไม่มีเวลาคิดให้รอบคอบในการซื้อ ก็อาจเป็นเหตุทำให้ผู้บริโภคเสียประโยชน์ได้นะครับ
เสียประโยชน์ตรงไหนกันล่ะคุณ เราลดราคาให้ตั้งเยอะเลยนะ
ผู้บริโภคควรพิจารณาว่าสินค้าที่จะซื้อมีคุณภาพจริงหรือไม่ หรือราคาสินค้าที่แท้จริงสูงอย่างที่ทางรายการตั้งเอาไว้แล้วลดราคาจริงหรือไม่ครับ
นั่นสิ หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ เขาเปล่าหรอกนะตาเอง
ในการซื้อสินค้าทางทีวี คุณผู้ชมควรคิดอย่างรอบคอบ เพราะเทคนิคการผลิตรายการทำให้สามารถสาธิตสินค้าได้อย่างน่าสนใจ หรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage น้องดูดี ดูแลสิทธิผู้บริโภคสื่อ เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการช้อปปิ้งทางทีวี เพื่อปกป้องสิทธิผู้บริโภคสื่อของเราครับ